สวัสดีครับ Dream service mdf รับปะยางรถยนต์รถไถเดินตาม รถจักรยานยนต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโดยเฉพาะรถยนต์ที่เดินทางไป ในพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะยินดีบริการใครที่สนใจ ใช้บริการหรือใครที่ผ่านมาทางนี้นะฮะแล้วยางรถรั่ว ก็สามารถโทรเรียกใช้บริการได้นะฮะ หรือพิมพ์เข้าไปที่ จี พี เอส Google Map นะฮะเขียนคำว่า Dream service mdf รับปะยางรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพื่อนๆ วันนี้มี ยางรถไถยางล้อหน้ารถไถเดินตามมามาปะยาง ยางรั่วเดี๋ยวต้องถอดออกมาเช็คนะฮะก่อนที่จะถอดเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าจุบลมมันอยู่ทางไหนเราต้องจำด้วยนะฮะถ้าหากไม่จำก็ต้องถ่ายรูปไว้ว่าจุบลมมันอยู่ทางไหนถ้าหากใส่กลับทาง มันจะทำให้เสียเวลาในการถอดประกอบนะฮะแล้วก็กระทะล้อก็เหมือนกัน ดูว่าล้อไหนอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนที่จะทำการถอด หลังจากนั้นเราเติมลมนะฮะเติมลมเข้าไปตรวจเช็คแล้วเอาไปแช่น้ำนะฮะใช้กระมังในการเช็ค ตอนนี้ ยังไม่มีโอกาสนะฮะเข้าในเมือง ว่าจะไปซื้อไอตัว ถังน้ำลมนะฮะยางยางที่เขาไปใส่น้ำนะยางรถยนต์ที่เขาทำเป็นแปลงใส่อ่า เป็นที่ใส่น้ำนะยังไม่มีเวลาเข้าไปซื้อเลยครับเพื่อนๆเราเห็นจุดรั่วแล้วก็ใช้ ชอล์กขีดมดนะฮะในการ ในการทำ mark ไว้เพื่อที่จะเอามาเจียออกนะครับเพื่อนๆทำ mark ไว้ให้รู้ว่าที่มันอยู่ตำแหน่งนี้นะเวลาเอามาเจียปรับแต่งเนี่ย เราจะได้รู้นะครับเพื่อนๆใช้ ตัวเจียนะฮะใช้บอสเจีย แล้วก็ใช้ไปปัดนะฮะในการเจียครับเพื่อนๆเพื่อปรับแต่ง ปรับแต่ง ยางให้มัน หน้าสัมผัสยางนะฮะให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้และให้มันสะอาดที่สุดนะฮะ เวลาเราไปปะมันจะได้อยู่ถ้าหากเราไม่ขัดทำความสะอาดออก ถ้าหากเราไปปะเนี่ยไม่อยู่แน่นอนนะครับเพื่อนๆการปะมันจะมีอยู่สองแบบคือปะเย็นแล้วก็ปะ ปะร้อนนะฮะยางรถไถส่วนมากผมจะปะร้อนนะ ส่วนมากจะปะร้อนปะเย็นก็จะใช้ ใช้กับงานด่วนนะฮะงานด่วน นี่ฮะรอยรั่วของมันก็ใช้ ยางดิบครับ ในการปะฮะตัดให้มันเป็นแผ่นๆนะฮะเพื่อนๆ ก็ตัดให้มันเป็นแผ่นเล็กๆนะผมจะทำก็แล้วแต่หน้างานนะแล้วแต่หน้างาน หลังจากนั้นก็ทากาวดำลงไปฮะเพื่อนๆถ้าหากใครไม่มีก็ให้นำยางดิบเนี่ยเอาไป นะตัดให้เป็นเป็นชิ้นนะฮะ แล้วก็หากระป๋องมาใส่แล้วก็เทน้ำมันเบนซินลงไปใส่มันก็เป็นกาวให้เราแล้ว ถ้าหากใครมีกาวอยู่ก็ทากาวลงไปฮะ ทากาวเสร็จปุ๊บก็จะเอายางดิบแผ่นเล็กๆนะฮะวางลงไปก่อนหลังจากนั้นแผ่นที่สองแล้วก็จะม้วนม้วนนะฮะแล้วก็แปะลงไปหลังจากนั้นก็นำไปใส่เครื่อง เครื่องปะนะฮะนี่ฮะเป็นเครื่องปะร้อนนะเพื่อนๆปะร้อนมันสามารถปะยางรถยนต์ได้นะฮะปะยางรถยนต์ปะได้เฉพาะยางในนะยางนอกไม่แนะนำให้ปะนะฮะเพราะถ้าหากเรานำไปปะยางนอกมันจะทำให้ยางนอกเนี่ยเกิดความอ่อนเวลาเติมลมเข้าไปมันจะทำให้ยางเนี่ยมันอ่ามันพองนะฮะมีโอกาสสูงมากที่ยางมันจะพอง แล้วก็รอประมาณสิบห้านาทีนะฮะสิบถึงสิบห้านาทีก็เอาออกปรับไฟไปที่สองร้อยห้าสิบนะฮะ หลังจากครบแล้วเราก็นำยางออกมา ก็จะร้อนนิดนึงนะฮะเครื่องตัวนี้มันปะได้ทั้งอ่าจุ๊บถ้าหากจุ๊บมันขาดเนี่ยมันก็สามารถปะได้นะฮะ ส่วนมากแล้วเขาจะนิยมปะกับรถไถ พวกยางรถไถ แล้วก็ยางอ่ารถ หกล้อที่มียางในรถยางรถสิบล้อที่มียางในหรือยางรถ ไถคูโบต้าพวกรถแทรกเตอร์นะ เอามาแช่น้ำนะฮะแล้วก็ทำการเป่าลม เป่าลมเพื่อที่จะตรวจเช็คว่ามันรั่วตรงจุดไหน นี่ฮะแผลปะก็จะประมาณนี้นะฮะรอยแผลปะก็จะประมาณนี้ แล้วก็เติมเติมเอ่อเติมลมเข้าไปเช็คว่ารอยที่เราปะเนี่ยมันมันรั่วไหมนะฮะมันยังรั่วอยู่หรือเปล่ามัน ไม่ใช่ว่าปะเสร็จแล้วนำไปประกอบเลยนะฮะเพื่อนๆเราต้องทุกครั้งเลยเนี่ยเราต้องตรวจเช็ครอยแผลที่เราปะทุกครั้งก่อนที่จะประกอบเพื่อที่จะไม่เสียเวลาบางครั้งคนเราเนี่ยมันมีโอกาสพลาดได้นะฮะ ถึงแม้จะมีประสบการณ์เยอะก็ตามนะมันก็ต้องต้องตรวจเช็คอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เช็คแล้วนะฮะไม่มีรอยรั่วนะครับเพื่อนๆไม่มีรอยรั่ว นี่ฮะรอยปะของมัน เอาแช่น้ำดูก็ยังไม่มีฝดฝดน้ำขึ้นเนี่ยไม่มีนะฮะก็ถือว่าผ่านนะครับรอยปะแผลนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะนำไปประกอบปล่อยลมออกนะฮะนี่ฮะขั้นตอนการสุดท้ายก่อนที่จะประกอบเลยเนี่ย เราต้องถอดเช็คแบบนี้ ต้องเช็ครอยรั่วของแผลที่เราปะทุกครั้ง หลังจากนั้นก็เอาหัวจุบออกนะฮะเพื่อที่จะให้ลมมันออกเร็วๆหลังจากนั้นก็นำมาประกอบใส่กับล้อเหมือนเดิม ที่สำคัญจุบอยู่ทางไหนเราต้องใส่ทางนั้นนะฮะจุบมันอยู่ฝั่ง ฝั่งขวามือของผมหรืออยู่ฝั่งซ้ายมือของกล้องนะฮะสำหรับจุบลม เราต้องดูด้วยว่ามันอยู่ฝั่งไหน หลังจากนั้นเราก็เติมลมเข้าไปยางรถไถเนี่ยที่สำคัญเลยก่อนที่จะประกอบกระทะเข้าไปเราต้องเติมลมทุกครั้งก่อน เติมลมให้พอยางมันตึงเฉยๆนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องเติมให้มันแน่นจนมันแข็งเกินนะ เราต้องเติมให้ยางพอ พอเริ่มตึงนะเอาง่ายๆคือพอเริ่มตึงนะฮะถ้าหากเราเติมเยอะจนเกินไปเราจะใส่กระทะยาก เอาแค่พอตึงๆก็พอนะฮะพอเริ่มตึงก็พอเพราะว่า ถ้าหากเราไม่เติมเนี่ยมันจะทำให้กระทะล้อที่เราประกอบเข้าไปเนี่ย ไปบีบยางแล้วยางมันก็จะรั่วนะฮะเวลาเราเติมลมเข้าไป ก็ว่าเคยเคยทำตั้งแต่สมัยทำแรกๆนะฮะใส่ยางเข้าไปเสร็จปุ๊บไม่เติมลมมาเพื่อนๆใส่กระทะล้อเข้าไปเลยพอประกอบกระทะล้อเข้าไปเท่านั้นแหละ กระทะล้อมันไปหนีบนะฮะหนีบยางแล้วเวลาเราเติมลมเข้าไปเนี่ยยางมันก็จะฉีกขาดทำให้รั่วเพราะฉะนั้นต้องเติมลมทุกครั้งก่อนประกอบนะฮะเติมแค่พอให้ยางมันเริ่มตึงก็พอนะฮะ เราจะใส่ยางง่ายแล้วก็เวลาประกอบกระทะเข้าไป กระทะเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่อันนี้นะฮะ มันก็จะไม่ไปบีบยางเวลาเติมลมเนี่ยต้องเช็คทุกครั้งนะฮะเติมไปเช็คไปนะฮะไม่ใช่ว่าเติมยาวๆเลยแล้วค่อยมาเช็คนะยางรถไถเนี่ยสำคัญมากหลายคนได้รับการบาดเจ็บจากการเติมลมรถไถเพราะมีแต่เติมเข้าไปไม่มีการตรวจเช็คนะฮะ ยางลมยางเนี่ยจะเติมอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ ไม่เกินนี้นะ สิบหกถึงยี่สิบ ไม่เกินนี้ถ้าหาก จะให้เติมแข็งกว่านี้ให้ลูกค้ามาเติมอีกนะเพราะมันอันตรายมากนะครับอยู่ในเล้งที่พอดีแล้ว สิบหกถึงยี่สิบ ถ้าหากเติมเยอะกว่านี้มีโอกาสที่น็อตหรือกระทะเนี่ยแตกได้นะครับเพื่อนๆ